ทำเพื่อพี่แอนหน่อยเร็ว ให้ใจมันได้ชื้นขึ้นมานิดนึงนะสำหรับทีมสีเหลืองสกอร์ตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้สีเหลืองตีตื้นขึ้นมาแล้วค่ะ
ตีตื้นขึ้นมานะฮะแต่ยังตาม
บ้างครับริววันนี้
สนุกครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก แต่ว่า ไม่คิดว่าจะแบบหมดแรงหอบขนาดนี้ครับผม แต่ว่าสนุกมากๆครับผม
อ๋อโอเค
ผมครับ
วันนี้สนุกมากครับสนุกมากสนุกมากคือ ล่าสุดก็คือประมาณ3ปีที่แล้วตอนผมเพิ่งเข้าช่องใหม่ๆเลยตอนนี้ก็3ปีให้หลังสนุกครับผมว่าข้อดีที่สุดที่ผมชอบของงานช่องคือการที่เนี่ยเราได้มาเจอทั้งแบบรุ่นใหญ่ รุ่นเดียวกันแล้วก็รุ่นน้องแบบมันเป็นกิจกรรมที่แบบทำให้ได้เจอคนเยอะๆรวมถึงได้แบบได้เจอแฟนคลับเป็นกิจกรรมพบปะที่แบบ ชื่นใจผมชอบมากนี่ดีใจมากครับ เนี่ยแต่มีความสุขครับแล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมทั้งที่นี่และทางบ้านจะมีความสุขเหมือนกันรู้ว่าแบบคนที่มาเนอะแฟนคลับ มาตั้งแต่บ่ายน่าจะร้อนน่าจะต้องขอบคุณพวกเขามากๆครับที่แบบ เดินทางกันมาแล้วก็อยู่จนเสร็จงานขอบคุณมากๆจริงๆครับ
แล้วเตะบอลวันนี้ลงสนามเตะบอลได้ซ้อม
ครับครับซ้อมซ้อมซ้อมครับแต่ว่าด้วยที่วันนี้เป็น ผมเป็นชุดแรกแล้วพอเตะปุ๊บเราก็ต้อง รีบออกมาเปลี่ยนชุดมา half time ก็เลยจะค่อนข้างแบบ สรวนนิดนึง <laughs> ใช่แบบพอเราร้อนๆแล้วไปเจอห้องแอร์เปลี่ยนชุดแล้วมาเตรียมเต้นเต้นเสร็จเปลี่ยนชุดมาเตะบอลต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อแฟนๆช่อง3เต็มที่อยู่แล้วครับ ครับผม ฝากผลงานครับตอนนี้ on air อยู่ก็คือเลือดเจ้าพระยานะครับผมบุญเหลือนะครับใกล้จะครึ่งทางแล้วไงฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็ ปลายปีจะมีละครพีเรียดนะครับของ My at Work นะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักละครเรื่องนี้แต่ผมยังขอปิดชื่อเรื่องไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ต้นปีหน้าไม่ก็ปลายปีครับ ในละครดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ครับผมมีให้ดูกันถึง3เรื่องเลยครับปีนี้ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ